ทองโลกทองไทยสู้ชีวิตไม่ยอมหลุดกรอบง่ายๆครับ เช้าวันนี้ 8 ตุลาคม 67 ราคาทองคำของไทยย่อตัวลงมา 100 บาท รูปพรรณขายออกบาทละ 42,350 ทองคำแท่งขายออกบาทละ 41,850 บาท เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ ณ ขณะนี้ตลาดมองว่าโอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ยในการประชุมเดือนพฤศจิกายนนี้ 0.5% ปิดประตูไปได้เลยครับ ไม่มีโอกาสนั้นอีกแล้วนะครับ ลดอย่างมากก็จะแค่ 0.25% เท่านั้น หรือดีไม่ดีอาจถึงขั้นเฟดจะไม่ลดดอกเบี้ยเลยครับ เนื่องจากตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐยังคงแข็งแกร่ง โดยเฉพาะการจ้างงานนอกภาคการเกษตรก็มากกว่าคาด รวมไปถึงอัตราการว่างงานก็อยู่ที่ 4.1% เท่านั้น การคาดการณ์นี้เองครับทำให้เงินดอลลาร์สหรัฐก็ยังมีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นอยู่ แล้วก็ส่งผลทำให้ราคาทองคำตลาดโลกย่อตัวลงมานะครับ แต่ว่าการย่อตัวของทองโลก Gold Spot นั้นที่น่าสนใจคือ ยังไม่หลุดแนวรับแถวๆ 2,630 ถึง 2,640 ครับ ลงมาทีไรก็ยังคงฟื้นขึ้นไปได้ทุกทีนะครับ อีกด้านหนึ่งก็คือเงินดอลลาร์แข็งค่าทำให้เงินบาทอ่อนค่าลง ล่าสุดมาอยู่แถวๆ 33 บาท 50 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐแล้วครับ ก็ช่วยประคับประคองทองไทยไม่ให้ลงแรงตามทองโลกนะครับ แล้วณขณะนี้ทองไทยมีแนวรับแถวๆ 41,500 ถึง 41,750 ส่วนแนวต้านก็คือ all time high ของเดิมเลยครับ 42,200 ลุ้นกันต่อนะครับว่าทองไทยจะสามารถเบรกจุดสูงสุดเดิม และทำสถิติสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์ แบบที่ทองโลก Gold Spot เคยทำมาแล้วหลายต่อหลายครั้งได้หรือเปล่า ส่วนความตึงเครียดในภูมิภาคตะวันออกกลางยังไม่ได้มีพัฒนาการอะไรเพิ่มเติมนะครับ ยังเป็นการโจมตีกันไปมา ระหว่างกลุ่มฮิสบุลเลาะห์กับทางด้านของอิสราเอล และตอนนี้ก็เริ่มต้นนับถอยหลังเหลือเวลาไม่ถึง 1 เดือน สหรัฐอเมริกาจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดี ดูซิว่าโดนัลด์ทรัมป์หรือกามาลาแฮร์ริสใครจะได้เป็นประธานาธิบดีคนต่อไปของสหรัฐอเมริกา ซึ่งจะมีผลต่อค่าเงินเหมือนกัน จากนโยบายของสองพรรคที่มีความแตกต่างกันอยู่นะครับ